สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวมาชม วิธีการเปิดฝากระโปรงหลังของรถ อีซูซุ ครับ ก็เป็นเครื่อง สองจุดสอง นะครับมาดูครับที่ปุ่มนะจะมี ฟังมีปุ่มล็อกปลดล็อกแล้วก็ ปุ่มเปิดฝากระโปรงหลังจริงๆรุ่นนี้จะใช้เซ็นเซอร์ นะในการเปิดได้นะครับอันนี้มาดูครับ ปุ่มแรก มาดูกันครับผมกดปุ่ม ฝากระโปรงหลังแช่ไว้นะครับไฟกระพริบนะเปิดโดยอัตโนมัติครับออโต้ครับ เราก็เอาของใส่ครับเอาของใส่เข้าไป พอใส่เสร็จแล้วเราก็กดปุ่มนี้แช่ไว้เพื่อปิดก็ได้ครับ การปิดจะมีอยู่สองวิธีนะครับก็คือกดปุ่มตัวนี้ก็ได้นะครับนะ manual นะกดปุ่มตัวนี้ก็ได้นะครับปุ่มนี้ก็ได้แล้วก็กดปุ่มนี้ก็ได้นะครับจะมีระบบ safety ก็คือถ้ามีอะไรไปขัด ขัดไว้เขาจะไม่ไม่ลงนะครับนะเขาจะไม่ลงเพราะฉะนั้น ไม่เป็นอันตรายกับเด็กน้อยนะครับหรือคนที่ อยู่บริเวณนี้ครับนะ กดปุ่มแช่ไว้ครับปุ่มปิดโดยใช้รีโมท ถ้ามีอะไรขัดไว้ครับนะครับ เราก็จะ stop นะครับเราจะหยุด กดปุ่มแช่ไว้ครับ โอเคนะครับนี่ก็คือเป็นฟังก์ชัน ของรถ อีซูซุ นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ